เจียมแมวไปเลยค่ะทุกคน ดาบวิบวับมาก <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้เรากลับกันมากับรายการตะลุยเซิร์ฟเวอร์กันอีกแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Holly Network นั่นเองนะคะก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวเอาชีวิตรอดอีกเซิร์ฟหนึ่งนะคะที่บุ๋มจะพาทุกคนมาทัวร์กันนะคะว่าในเซิร์ฟนี้จะมีอะไรกันบ้างนั่นเองเนาะโอเคตอนเราเข้ามาตอนแรกนะคะเหมือนเซิร์ฟนี้เขาจะเพิ่งกลับมาเปิดนะคะทุกคนแล้วก็จะได้ของฟรีมาตามด้านล่างนี้เลยก็จะมีพวกที่ขูดนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็จะมีอันนี้เป็นเหมือนกระเป๋า backpack นะคะทุกคนแล้วก็อันนี้บุ๋มได้มาจากแอดมินนะอันนี้เขาให้มาสุ่มตัวอย่างให้ดู <laughs> โอเคแล้วก็จะมี protect ให้ฟรีมานะคะส่วนอันข้างบนเนี่ยก็จะเป็นของออนไลน์ที่เราสามารถไปรับได้เนาะอันนี้บุ๋มก็ได้มาจากการแบบว่าเข้ามาทัวร์ก่อนที่จะอัดนิดนึงนะคะมาเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าอ่ะเขามีการต้อนรับเราอย่างน่ารักนะคะทุกคน <laughs> โอเคเดี๋ยวบุ๋มมาที่ตรงนี้อันนี้บุ๋มกดแล้วใช่ไหมอุ๊มันกดรับได้ทุกวันหรอ มันต้องรอประมาณอ๋อ12ชั่วโมงรับได้1ครั้งตอนนี้บุ๋มมี protect ทั้ง2อันแล้วทุกคนแล้วตรงนี้โอเคครั้งละ100ซึ่งของไม่พังสักอย่างเลยเราไปเลือกฉายากันก่อนแล้วกันนะคะบุ๋มเอาเป็นอะไรดีอันนี้ <laughs> 500,000เลยซึ่งเรามีตังค์แค่ 1,000 เองเอาเป็นชาวบ้านและการปกตินะคะส่วนฝั่งนี้มีเลือกเพศเลือกไปเรียบร้อยมีไม่ระบุมีหญิงมีชายแล้วเลือกเป็นเพศหญิง แล้วตรงนี้เป็นแนะนำคำสั่งนะคะอุ๊ยทับวาร์ปเราพิมพ์วาร์ปภาษาไทยเลยเหรอโอ้มันต้องพิมพ์วาร์ปภาษาไทยซึ่งบุ๋มเข้าใจมาตลอดว่ามันพับทับวาร์ปไม่ได้ที่จริงมันต้องเป็นวาร์ปภาษาไทยเพราะว่าวาร์ปภาษาอังกฤษมันไม่ติดนะคะทุกคน ต่อไปก็จะมีทับ help ทับ shop แล้วก็ check log เพื่อเช็คคนเกรียนโอเคมีทับ quest เพื่อดู quest ที่รับมานะคะเราไปกันต่อที่ฝั่งนี้กันก่อนแล้วกันอุ๊ยอันนี้คืออะไรเนี่ยนักรบชนเผ่าอันนี้บุ๋มขอเปลี่ยน shader นิดนึงแล้วกันนะเมื่อกี้มันดูแสบตานี้มันก็แสบตาเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้เป็นอ๋อ จะมีการแนะนำการเล่นนะคะเกี่ยวกับคำสั่งต่างๆนั่นเองเนาะ ก็จะมีตามนี้แล้วตรงนี้ก็มีคำสั่งโดยทั่วไปเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ฝั่งนี้กันสิตรงนี้มีร้านค้าเซิร์ฟเวอร์ค่ะมีบล็อกต่างๆให้เราสามารถซื้อได้ใช่ไหม โอเค8ก้อน48ก้อนเดียว6บาทใช่ไหม บุ๋มซื้อมาสัก64อ่ะ <laughs> ไหนๆก็ได้มาตรงนี้แหละ นี่ไงมีขาย protect ด้วยนะคะแล้วก็มีขายพวกมีรับซื้อสินค้าด้วยทุกคน เราสามารถหาไม้หาอะไรเนี่ยมาขายได้นะคะ ซึ่ง อ๋อ 8 ชิ้นขายในราคา 3.2 หรือว่าเราจะซื้อก็คือ 320 บาท ซึ่ง ก็แพงอยู่นะเนี่ยขอซื้อไปหน่อยแล้วกัน สักประมาณนี้ โอเค <laughs> เดี๋ยวบุ๋มยัง รู้สึกว่ายังไม่หมด เรายังอยากได้ ไม้สปรูตสัก อุ้ยตังหมดแล้ว 64 บาทไม่พอแล้วเนี่ย ตรงนี้มี quest นะคะทุกคนยังไม่มา บ้านนั้นอยากให้เจ้ากำจัดเหล่าอสูร โดยแกนนำเหล่ากองทัพคือ มุซัน ใช่แล้วพวกข้างขึ้นข้างแรมนั่นแหละ ไม่จริงหรอกเหล่าอสูร ในเกมนี้แหละ สู้ๆนะ เอา เราสามารถเอา สรุปก็คือเป็น quest ใช่ไหมทำ quest ดู ให้ดูซิ เอาแหละ ตอนนี้บุ๋มมี quest 2 อันก็คือหาถ่าน 12 ก้อน หาแร่เหล็กนะคะ 14 แล้วก็มีแร่ทองอีก 6 โอ้โห <laughs> บุ๋มไปรับ quest มาซะเยอะเลย ตัวนี้ก็มี quest อ้าวอันนี้ยังไม่มีหรอก เอาไว้หล่อเท่ โอเค นี่ก็เป็น quest เหมือนกันอ่ะฮะโอ้มี quest เยอะเลยค่ะทุกคน เยี่ยม มันน่าจะสนุกนะสำหรับใครที่แบบชอบทำ quest นะ และตรงนี้คืออะไรคะเนี่ย อันนี้ก็คือเป็น quest นักขุดเหมืองเหรอ ถ้าบุ๋มคลิกไป โอเค ยังไม่มี ตรงนี้มีอุปกรณ์ เครื่องมือ โอเค มี quest แบบอุปกรณ์ทั่วๆไปด้วยนะคะ แล้วต่อไปฝั่งนี้ อันนี้เป็นธนาคารไหมนี่ เป็นเหมือนดอกเบี้ย โอเค มาเช็คดอกเบี้ยได้ ถ้าหากเอาตังไปฝากไว้ที่ธนาคาร อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิลนะคะ ก็นั่นแหละ ก็จะมีการสร้างกิลได้ ก็เอาลงเหมือนแก๊งนั่นแหละค่ะทุกคน โอเค ต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็น quest เหมือนกัน ตอนนี้บุ๋มรับ quest มาซะเยอะเลย <laughs> รู้สึกก็วิ่งไปแล้วก็รับ quest เต็มไปหมด ลองดูซิเรามี quest อะไรบ้างล่ะ อ้าว นึกว่าเราไปรับมาตกใจ อันนี้เรารับได้ไหมเนี่ย เรียบร้อย แล้วบุ๋มก็ได้รับ quest มาอีก1อันนะคะ นี่ไง ตอนนี้บุ๋มมีทั้งหมด3 quest แล้วนะคะ ในตัว แต่ว่าถามว่าจะทำไหมก็ดูอีกทีนึง อันนี้ก็เป็น quest เรา <laughs> อย่าพึ่งดีกว่า <laughs> มาตรงนี้ ตัวนี้เป็นโซนเติมเงิน ขอเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะคะ ตารางยศของเซิร์ฟเวอร์ มีตั้งแต่ยศ VIP ไปจนถึงสปอนเซอร์นะคะ ราคา 1,000 บาทแบบถาวรด้วยนะคะ โอ้สามารถทับ nick ชื่ออะไรก็ได้ แล้วก็เช็คของผู้เล่นได้ ว่าในตัวแต่ละคนมีของอะไรบ้างใช่ไหม แล้วก็ repair all ได้วิดีจังทุกคน home ได้ตั้ง 10 ที่ และยศอื่นล่ะ อันนี้ก็คือ 150 บาทจะเป็น VIP นะคะ เป็นยศถาวรวิถือว่าถูกนะสำหรับในราคายศถาวรนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่แลกไอเทม Legendary โอ้โห ตรงนี้นะแลก Protect แล้วน่าจะต้องซื้อจากหน้าเว็บไซต์ก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าที่นี่เป็นโซนเติมเงินอู้มีพวกเก้าอี้พวกนี้ด้วยเหรอ ตรงนี้ยังมีที่สำหรับปุ่มของนะคะ แต่ว่าเราต้องซื้อกุญแจในเว็บก่อนนะ อันนี้บุ๋มได้มาเป็น 2 แบบก็คือจะเป็นกล่องสุ่มแบบว่าราคาไม่แพงมากกับ Legendary นะคะทุกคน เรามาเล่นกันที่อันนี้ 5 อัน ตกลง บุ๋มได้เป็น name tag มาทุกคน อ่ะ ไปต่อ name tag อีกแล้ว โอ้โห ได้ขนมปังมาค่ะ จะเหมือนอันนี้มันจะเป็นไม่ต้องเติมก็น่าจะได้นะได้โดยการทับ reward เพื่อรับ แล้วบุ๋มไปลองทับ reward ดู <laughs> มันเป็นของรางวัลอะ ได้ อย่าบอกนะว่า name tag โอ้โห name tag 3อันรวดเลย เยี่ยม ทับ reward คุณได้รับไปแล้วโปรดรออีก อ๋อ อย่างนี้นี่เองมันจะมีของให้ตรงนี้นะคะ ต้องรออีก29นาที แล้วต่อไปนะคะ นี่เรามาที่อันนี้กันดีกว่า มาดูกล่องสุ่ม Legendary นะคะ ได้เป็นไอเทมแลกโล่ป้องกัน อุ้ยอันนี้ นี่แลกดาบค่ะ เยี่ยมไปเลย มาต่อค่ะ โอ้ได้กุญแจคืนมาด้วย ไปต่อ เกลือ โอเค <laughs> เกลือชั้นดีว่าสั้น โอ้ยเกลืออีกแล้ว สรุปก็คือกุญแจนี้มันต้องมาจากการเติมเงินแล้วก็การสุ่มเท่านั้นนะคะ ทุกคนถึงจะได้มีโอกาสได้มาบุ๋มได้เลยกระดาษแลก protect ชั้นดี เยี่ยมให้ได้แบบนี้สิคะ แล้วเหลืออันสุดท้ายที่ได้จากการสุ่มมาอยู่เมื่อกี้นะคะ มาดูกันว่าบุ๋มจะอู้อะไรเนี่ย แลก protect อีกแล้วเรามีโพอุยตายเรามีอีกอันนึงอย่าเพิ่ง <laughs> ไล่เราออกไป เรามีอีก แลกอาวุธหอก โอเคค่ะ แล้วตรงนี้โอ้โหมีกล่องสุ่มหนึ่งแต่ยังไม่ได้ทำมานะคะทุกคนไหนลองดูซิ เรามาแลก protect ดูหน่อย นี่ไงมี protect ชั้นดีอุ้ยงั้นบุ๋มก็ได้อันนี้มาตั้ง2อันเลยสิ ถูกต้องไหม อุ้ย มันขนาด 44 คูณ 44 เลยนะ ว้าว มีของดีเก็บไว้ที่ตัวนะคะ ต่อไปเป็นแลกไอเทม regen นะคะทุกคน เมื่อกี้บุ๋มได้เป็นแลกดาบ มีเหรอ อย่าบอกนะ โอ้โห ได้ดาบมา แล้วก็โล่ป้องกัน แล้วก็อะไรอีกอะ อาวุธหอก โอ้โห ทุกคน ดูไอเทมแต่ละอย่างก่อน ขอร้อง ดูทุกคน เฮ้ย บุ๋มได้หอก เดี๋ยวเอาไปดูที่แจ้ง ดู มันแบบ มันไม่ธรรมดานะ แล้วก็ยังมีโล่ป้องกันอีกนะโอ้ย โอ้โห ถือปุ๊บ เราเลือดลงเลยอะโคตรเท่ ดูในกระเป๋าสิ อ๋อ มันอยู่ในกระเป๋า บุ๋มก็นึกว่าหายไปไหน นี่ทุกคน เอาดาบมาถือให้ดูหน่อย นี่ โอ้โห ยังเฟี้ยว เอานี้มาอีกข้างหนึ่ง เจียมแมวไปเลยค่ะทุกคน ดาบวิบวับมาก <laughs> เราไปดูกันต่อดีกว่า บุ๋มมาหมดเลยยังคะตรงนี้ น่าจะ อุ้ยนี่ไง ตรงนี้มีเซต donate ด้วยนะคะ ว้าว เซตนี้ donate 10 point จำนวน 15 อันก็คือ 150 ใช่ไหมมาแลกเป็นอันนี้ได้ 4 อัน แล้วก็มาแลกเป็นพวกชุดเกราะพวกนี้ทั้งหมดเลยนะคะ โอ้ก็คือเซต150มันเอง เยี่ยม ไหนไปกันต่อสิคะ บุ๋มยังไม่ได้ไปตรงไหนก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวขอวิ่งดูก่อน ตัวนี้เอาโล่ออกก่อน อ่ะโอเค กลับมาแบบปกติวิ่งเร็วขึ้นเพราะว่าถือดาบนะคะ ตรงนี้มีใครซ่อนอยู่ น่าจะเป็น quest อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว ตรงนี้เป็นระบบตลาดโลกนะคะ ก็พิมพ์ AH เพื่อเปิดตลาดโลกแล้วก็พิมพ์ AH Sale เพื่อขายไอเทม เดี๋ยวไปตรงนี้กันก่อน ยังไม่ได้ไปทั้งหมดเลย แต่หิวมากเลยตอนนี้ ตรงนี้เป็นเกี่ยวกับ Marry นะคะ หรือว่าแต่งงานนั่นเองนะคะ นี่มีคำสั่งเกี่ยวกับการแต่งงานด้วยนะ ขอแต่งงาน 500 นะคะ ส่งคำขอยกเลิกไม่นะ อุ้ย 1,000 โอ้โห ตอนเลิกกันนี่คือเสียตังค์เยอะกว่าตอนแต่งงานอีกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า เดี๋ยวบุ๋มลองทับ warp นะคะทุกคน มันจะมีโลกสร้างบ้าน โลก The End donate บุ๋มไปมาแล้ว job งั้นเหรอ เอานี่ไง ท่านต้องการเลือกอาชีพอะไร ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มีอะไรบ้างเนี่ย มีนักสร้าง ชาวประมงติดอาวุธบุ๋มเอาคนตัดไม้บ้างดีกว่า อ่ะ โอเค เอาเป็นว่าเลือกคนตัดไม้นะคะ แล้ววิธีการแลกเปลี่ยนสินค้า trade แล้วก็ใส่ชื่อแลกเปลี่ยนกับผู้เล่น อ๋อ โอเค มีวิธีการแลกเปลี่ยนสินค้ากันด้วย ดังนั้น ก่อนอื่นบุ๋มไปกันต่อก่อนนะคะ มี job แล้ว PVP สนามรบ1สนามรบ2โห นี่คือสนามรบ1ใช่ไหม ถ้าหากเราวิ่งออกไป ตรงนี้ อ๋อ มันคือ safe zone ก็คือตีกันไม่ได้ แต่ถ้าไม่ใช่ safe zone ก็คือตีกันได้ ไหนดูอีกที่หนึ่งที่มันมีสนาม โอเค มันไม่ได้อยู่ใกล้ๆกัน Nether dungeon โอ้ ต้องใช้ 1,000 ไป shop อ้าว shop บุ๋มก็มาแล้วนี่นะ <laughs> บุ๋มก็มาแล้วนี่นะ บุ๋มน่าจะพาทัวร์ทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับหน้า spawn เนาะ เดี๋ยวต่อไปเราไปกันที่โลกสร้างบ้านกันดีกว่า ตาดา มาแล้วค่ะ เรามาโผล่กันที่โลกสร้างบ้านแบบนี้ เอาตรงนี้ขุดได้ไหม โอเค ต้องวิ่งออกไปก่อนนะคะ บุ๋มชอบ shader นี้เพราะว่าน้ำมันสวยๆนะคะทุกคน แต่ว่าแสงเงาอื่นก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็แบบนั่นแหละ เพราะน้ำมันสวยบุ๋มก็เลยอยากเล่น shader นี้ให้ทุกคนดู นี่ แล้วก็ตัดแค่ข้างล่าง แล้วมันจะมีต้นกล้าบางส่วนที่ปลูกเองด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้บุ๋มถือว่ามันดีนะ เพราะว่ามันประหยัดเวลาในการตัดต้นไม้ของเรามากเลย แล้วก็โค่นๆไป <laughs> เป็นไง เยี่ยมไปเลย โอ้โห อย่าบอก อ๋อ นี่ไง เรียบร้อยนะคะทุกคน แค่ครั้งเดียว โอ้โห แต่ว่าที่ขุดแล้วก็จะพังไม่ใช่สีขวานแล้วก็จะพังแล้วเหมือนกัน เฮ้ย อุ้ยทำไม monster เยอะจังเลยอะ Monster World นี้ไม่กลัวแดดนะคะ ตายเลี้ยว <laughs> ตายเลี้ยวซอมบี้ไม่กลัวแดด โอ้เราทำเป็นแบบ modern ก็ได้นะ ใช่ไหมทุกคน มันจะดีนะ อ๋อทุกคนบุ๋มเพิ่งสังเกตว่าเราขุดไปขุดมาเราอาจจะเจอฟอสซิลได้ ซึ่งฟอสซิลมันน่าจะเอาไปแลกอะไรบางอย่างได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวคิดอะไรบางอย่าง ใน <laughs> ที่สุดเราก็ทำท็อตเราลืมทำท็อตมาตั้งนาน เป็นบ้านแบบฉบับเล็กๆนะคะ เพราะว่า <laughs> ตอนนี้นั้นเราอยู่คนเดียว อะไรเล็กได้แล้วก็ทำมันเล็กไปก่อน มาค่ะ เดี๋ยวเรามาวางพื้นให้เรียบร้อย เอาไว้ประมาณนี้ก็พอ เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งทีหลัง แต่ว่าก่อนอื่น เรามาวางพวกโต๊ะครับ ก่อนนะคะ อันนี้เป็นเตาเผา เตาเผาวางตรงนี้ แล้วก็มีกล่องอีกตรงกลาง ปึ๊บปึ๊บ ปักท็อตให้เรียบร้อย นี่ก็จะเป็นบ้านฉบับเร่งรีบของเรานะคะทุกคน ก็นั่นแหละ เสร็จแล้วค่ะทุกคน <laughs> บางคนบอกเอ้าพี่เสร็จแล้วเหรอ ที่จริงบุ๋มก็อยากจะทำให้มันแบบ ใหญ่แล้วก็น่ารักกว่านี้นะ แต่ว่าด้วยความที่เรามีเวลาจำกัดนะคะทุกคน ก็ได้เป็นบ้านหน้าตาน่ารักแบบนี้มา ก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าหากใครสนใจอยากเล่นแนวเอาชีวิตรอดนะคะ ก็มาที่เซิร์ฟนี้กันได้เลย เซิร์ฟนี้ก็คนยังไม่เยอะนะ เนี่ยดูสิ ตอนนี้มีแค่บุ๋มแล้วก็มีอีกแค่ประมาณ 2-3 คนนะคะ ในเซิร์ฟอยู่ตอนนี้ก็นั่นแหละ คนยังน้อยๆอยู่ก็รีบเข้ามาเล่นกันได้นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ